เอาละครับผมการสวัสดีครับชาวท่านนะตอนสู่ช่วงแม่น้ำโซเซตี้เช่นเคยนะตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวโลลองบองนะฮะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนนะครับผมเม็ดแดงเทตันโอเวอร์หนึ่งร้อยสิบห้านะฮะจัดมาให้แล้วตามคำขอนะครับผมนะโอ้โห โดนไป สองพันแปดร้อย เอ็ม นะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นเม็ดม่วงนะฮะต้องมาตีแดงขึ้นเองนะฮะเดี๋ยวจะตีขึ้นส้มอีกนะครับผมนะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงก็แล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะโอ้โหนักเตะแมนยูเข้ามาเพียบเลยแบบนี้เด็กผีอย่างผมก็หวานเจี๊ยบละครับผมท่านผู้ชม ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะผมการยิงแปดสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะตั้งรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเท้าที่ถนัดเป็นสามสิบห้า skill move สองดาวหล่อพลังงานมาที่ห้าดาวตันนะฮะตำแหน่งหลักก็คือ ซี บี ส่วนตำแหน่งสำรองมา ซี เอ เอ็ม นะครับผมนะเป็นไปได้ยังไงโลลองบองมากองกลางตัวรุกท่านผู้ชมโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับผมนะถ้าใครจะเอาไปเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยก็อัพเป็นส่งไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า <laughs> ใครจะลองเล่นแค่นั้นเองนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะโลลองบองมาในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะตำแหน่งสำรองครับผมแปลกดีเหมือนกันอาจจะเป็นสไตล์แบบว่า กองกลางตัวรุกสายพับบอลอะไรประมาณนี้นะครับผม เหลือจะเชื่อ อ่ะ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับผมนะพลังแฝงไม่มีอะไรเลยมีแค่คลึงบอลอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าทุกครั้งนะครับผมที่ทีมของเราเนี่ยได้รับเตะมุมหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับผมนะเสียเตะมุมนะฮะโลลองบองจะไปยืนอยู่ในกรอบเขตโทษเพื่อที่จะหม่งทำประตูด้วยนั่นเองนะครับผมนะคล้ายๆกับมีลูกหม่งทรงพลังนะท่านผู้ชมคล้ายๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับราคาปัจจุบัน สามพันหนึ่งร้อย เอ็ม สำหรับเม็ดแดงนั่นเองนะฮะแต่ผมซื้อมาเป็นเม็ดม่วงนะครับผมนะลงไว้ในโพสต์ของชุมชนไว้อยู่เนาะซื้ออ่าซื้อมา สอง สองพันแปดร้อย เอ็ม นะครับผมนี่ยอมขายลูซิโอเลยนะเนี่ยคนดูเพื่อคนดูเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไป test เอ ไอ ในโหมด Manager กันเลยว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมนะ rank Champion เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง narrow นะฮะแผนของเรานะครับผม แน่ฝั่งตรงข้ามก็ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะเราอุ้ยรอบนี้เจอคิงกับโฟเลอร์ด้วยนะครับผมนะ ของเราฮะโลลองบองยืนคู่เอียโลนะครับผมนะ แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าบองเป็นตัวที่เติมเกมรุกสูงเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะเล่นเกมรับนะฮะได้มากกว่าเกมรุกเลยผมไป test มาละนะครับผมยังเป็นตัวที่วิ่งชนวิ่งเข้าปะทะได้อยู่ดีเนี่ยเห็นไหม นะฮะอ่านเกมดีอ่านเกมขาดกว่าเดิมนะครับผมนะปกติจะเติมสูงทะเลอร์ทะล่านะฮะแต่ตอนนี้ก็คือวิ่งประกบมิดชิดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวสังเกตดูตลอด เก้าสิบ นาทีเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับผมนะว่าโลลองบองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้ประกบตัวไหนมันประกบตัวนั้นน่ะถ้าเกิดว่าอ่าสมมติว่ามันประกบโฟเลอร์ใช่ไหมโฟเลอร์วิ่งออกทางแบ็กซ้ายก็ตามไปนะครับผมวิ่งออกทางแบ็กขวาก็ตามไปอะไรประมาณนี้โคตรดี โอ้โห ล้ำไปนิดเดียวครับผมโรนัลโด อาร์ ไนน์ ฮะ โอ้โห เกือบจะหลุดอยู่แล้วเชีย เปิดมาครับผมสตัมโขกไปหนึ่งทีโรลองบองบอลอยู่ที่กุลิตกุลิตเปิดมาที่อาร์ไน อาร์ไนจ่ายมาที่มาเทอุส เวลา เวลาจ่ายออกขวามาที่ชาวตันมาแล้วครับผมมาเทยังไง โอ้โหฉลับหัวด็อกบาอีกกู แต่ยังดีหน่อยครับผม ได้ลูกเตะมุมเนี่ยสังเกตดูเห็นปะโรลองบองจะยืนอยู่ในกรอบเขตโทษมงไปเลยครับผมเรียบร้อยนาทีที่สิบแปดเท่านั้นเองครับผมไม่ได้กระโดดเพราะว่าไม่มีตัวประกบนะฮะโอ้โหอย่างตึงครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงนะครับผมนะ เบียดเบียดแย่งบอลแป๊บเดียวฮะ ถูถูไถไถนะครับผม นี่เปิดมาปุ๊บ โขกเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์จากโลลองบองตีไข่แตกนะฮะมาดูกันต่อโฟเลอร์ยูเซบิโอคิงบอลอยู่ที่โมดิกยูเซบิโอ จ่ายออกมาที่เจอราดนะโมดิกชิปมาดอกนี้สวยฮะคาร์ลอสเบโตโลลองบองเอียโล สาดยาวขึ้นมาฮะนอยเออร์ โขกไปหนึ่งทีชาวตันตัวเตี้ยนะครับผมนะต้องทำใจฮะ จ่ายออกขวามาครับผมชาวตันบ๊อบบี้ชาวตัน ยิงเรียบร้อยอีกแล้วฮะนาทีที่ยี่สิบแปดครับผม ปู่บ๊อบจัดให้ สองเท้ายิงดีด้วย manager ก็ตอบโจทย์นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับลีโอเนลเมสซี่เมสซี่ยิงดีกว่านะฮะแต่ชาวตันก็ไม่แย่นะครับผมนะเพราะผมรีวิวไปแล้วทั้งสองตัวเลยนะครับผม โอ้โหหลุดหายหลุดหายฮะจังหวะนี้มาดูกันต่อโฟเลอร์โมดริกลูก้าโมดริกจ่ายมาที่โรนัลดินโญ่ บอลอยู่ที่มาตูดี้มาตูดี้จ่ายมาที่ซัมบอต้า จ่ายออกขวาโรนัลดินโญ่เปิดหรือเปล่าจ่ายเข้าในฮะซัมบอต้ายิง โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวฮะเป็นลูกตั้งเตะ เปิดยาวมาครับผมนอยเออร์ด็อกบาร์ยังไงโขกไปหนึ่งทีไปฮะ วิ่งโอ้โหด็อกบาร์วิ่งช้าครับผมทำใจเลยมันเป็นตัวบังบอลนะท่านผู้ชมนะเนี่ยดูจังหวะมันวิ่งเด ช้าจัดอะถ้าเป็น อาร์ ไนน์ เมื่อกี้นี่คือหลุดเลยนะเนี่ย อาร์ ไนน์ ตอเลสอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห มันช้าครับผมนะต้องทำใจฮะ ก็เลยไม่ได้ให้ติด top สิบไง ขาลอตเบโตหาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่เยโลกุลิต กุลิตหาเพื่อนนะวนมาหนึ่งอุ้ยรอบนี้สวยครับผม ล็อกหลบมาสองตัวจ่ายมาที่ อาร์ ไนน์ มาอีกแล้วครับผม มาเทอุส มาเทจ่ายออกซ้ายมาที่ เตโอเปิดโอ้โหติดบล็อกเจอหลาดครับผม โอ้โหจบครึ่งแรกสองต่อศูนย์เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง สังเกตดูว่าโลลองบองนะครับผมนะจะไม่ค่อยเติมสูงทะเลอร์ทะล่าแล้วแต่ก็ยังเติมสูงอยู่ดีนะครับผมส่วนจังหวะการประกบการเข้าปะทะเนี่ยนะฮะยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นกองหลังสายอ่าสายแท้งนะครับผมนะสายชนสายปะทะไม่ใช่สายดักบอลสไตล์เดียวกันกับลูซิโอเอาง่ายๆโหน่าจะล้ำหน้าฮะกรรมการยกธงครับผม ไหนดูซิ โอ้โหคาบเส้นเลยสงสัยขนหน้าแข้งมันล้ำ เส้นแดงอยู่หลังเส้นน้ำเงินได้ซ้ำนั้นน่ะ เปิดมาฮะบุฟฟอนโขกไปหนึ่งที บอลอยู่ที่โฟเลอร์โฟเลอร์หาเพื่อนอยู่ครับผมเพื่อนยังไม่เติมฮะ จ่ายมาที่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่เนี่ยเห็นปะโรลองบองอ่ะประกบมิดเลยนะผู้ชมถ้ามันได้ตามประกบตัวไหนนะครับผมนะสังเกตดูถ้ามันได้ตามประกบตัวไหนแล้วมันประกบแบบประกบสุดอะสุดซอยเอาง่ายๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฮะโขกไปหนึ่งทีเตโอสูงกว่า ล้ำหน้าครับผมจังหวะนี้ชัดเจนล้ำเป็นวา โอ้โหอันนี้ล้ำทั้งตัวคนดูนะครับผมนะ เป็นลูกตั้งเตะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมนะ เปิดยาวมาครับผมนอยเออร์ โขกไปหนึ่งทีคิง บอลอยู่ที่คาร์ลอส อัลเบโต วิเอล่า จ่ายมาที่มาเทอุส ด็อกบากุลิตมาแล้วครับผมปูบ๊อบ โยกหลอกหรือเปล่าอุ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกือบล้มกุลิตยิงเรียบร้อยฮะนาทีที่หกสิบหกจัดให้อีกหนึ่งลูกโอ้โหแผงกองหน้าแผงกองกลางเรานี่อันตรายทุกตัวนะ โลลองบองก็ซัดไปแล้วหนึ่งเม็ดนะครับผมจากลูกมงนะฮะ นี่ไงโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งลุดกุลิตนี่มันยิงสองเท้าด้วยไงส่วนใหญ่ผมชอบนักเตะสองเท้าทั้งนั้นเลยนะคนดูสังเกตดูบ๊อบบี้ชาวตันก็สองเท้ากุลิตก็สองเท้านะฮะมีแค่มัตเทนะครับผมนะที่มันเป็นเท้าสี่ห้านะฮะมาดูกันต่อโมดิก ลูกาโมดิกจ่ายมาตรงกลางฮะยูเซบิโอโมดิกหาเพื่อนจ่ายออกมาที่ โมดริกยังไงเกี่ยว โอ้โหจ่ายไปตรงกลางครับผมเสียเลยฮะแม่จังหวะได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผมนะจ่ายกันไปจ่ายกันมาฮะ เสียบอลเลย บอลอยู่ที่เวล่าลุดกุลิตจ่ายมาที่ชาวตัน เวล่าจ่ายออกขวามาจังหวะนี้โอ้โหวิ่งชนดูดิคิงแม่งอย่างถึกเลยท่านผู้ชม โคตรแข็งครับผมมันเป็นนักเตะสายดักบอลนะนะดูดิโอ้โห กระดูกแทบหัก มาเทอุสยังไงจังหวะนี้ แล้วก็จ่ายให้ด็อกบายิงเข้าไปฮะแม่ใจกว้างซะด้วยพี่แก ด็อกบาจัดอีกหนึ่งเม็ดนะครับผมนะ จังหวะนี้จะยิงเองก็ได้นะเนี่ยแต่ดีหน่อยใจกว้างครับผมจ่ายให้ตัวที่แบบว่าไว้วางใจได้มากกว่าสังเกตดูว่าด็อกบาเนี่ยมันเป็นตัวบังบอลนะท่านผู้ชมนะมันไม่ใช่นักเตะสไตล์แบบวิ่งฉีกนะครับผมมันจะเอาตัวเกี่ยวเนี่ยเห็นปะมันบังกองหลังฝั่งตรงข้ามกองหลังเนี่ยชะงักเลยนะครับผมเนี่ยฮะแล้วยิงเข้าไปฮะเนี่ยดูอีกทีนึงดูกองหลังนะเนี่ยกองหลังวิ่งมาชนมันปุ๊บก็ชะงักครับผมมันจะเป็นนักเตะสไตล์ประมาณเนี้ย แต่ถ้าจะถ้าจะให้มันวิ่งฉีกเหมือนพวก ซี อาร์ เซเว่น อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยท่านผู้ชมทั้งๆที่ speed มันเท่ากันนะหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแต่ใช้งานจริงๆแล้วด็อกบาร์ช้ากว่าเยอะเลยฮะ โรนัลดินโญ่ มาตุยดี้ มาตุยดี้หาเพื่อนอยู่ ยังไงจ่ายออกมาน่าจะจบที่สกอร์นี้แหละครับผมนะน่าจะจบที่สกอร์นี้แหละนะฮะเนี่ยสังเกตดูว่าหลายๆช็อตนะครับผมนะทางด้านของโลลองบองเนี่ยมันก็เข้าปะทะเข้า tackle ดีอยู่นะครับผมจังหวะอยู่กลางสนามนะครับผมนะมันก็วิ่งสวนวิ่งปะทะเนี่ยหลอดพลังงานเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องมีตัวสำรองเลยนะฮะ วิ่งเข้าปะทะดีนะครับผมแต่ก็ยังมีจังหวะเติมเกมรุกสูงอยู่ดียิงห้าตรงกรอบสี่เป็นสี่ประตูนะครับผมนะฝั่งตรงข้ามอ่าตรงกรอบศูนย์เป็นศูนย์ประตูนะฮะโอ้ยฝั่งเราดีกว่าทั้งการครองบอลแล้วก็การจ่ายบอลเลยนะครับผมโลลองบองฮะ แปดจุดหก ครับท่านผู้ชมไม่แย่ไม่แย่จ่ายพาสสามครั้งเท่ากับเอียโร่เลยนะแล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะใครอยากซื้อใช้งานก็ลองไปซื้อใช้งานดูก็ยังเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะสลับกันขึ้นลงกับเอียโร่เลยอ่ะเอียโร่ก็เป็นนักเตะสไตล์แบบเติมเกมสูงเหมือนกันนะครับผมนะจากที่ผมลองมาแบบหลายๆหลายๆแมตช์หลายนัดเนี่ยนะครับผมนะโลลองบองยังเป็นนักเตะที่ เอ ไอ ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้เป็นนักเตะที่แบบว่าเน้นเกมรับเป็นหลักไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าผมก็ซื้อมาลองเองเลยเนาะซื้อมาลอง test ซื้อมาลองเองเลยเวลาจัด top สิบอะไรเงี้ยมันจะได้มีข้อมูลที่แบบแน่นๆหน่อยนะครับผมนะลูกกลางอากาศดีนะครับผมนะหายห่วงเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะฮะในโหมด Head to Head ก็บังคับง่ายนะฮะบังคับคล่องนะครับผมนะมีความคล่องตัวสูงนะฮะจังหวะเข้าปะทะก็ถือว่าแม่นยำเอาเรื่องเลยเนาะส่วนจังหวะเตะมุมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละในกรอบเขตโทษก็เรียกได้ว่าไปรอหม่งทำประตูนะครับผมนะเพื่อที่จะเพิ่มสกอร์ให้กับทีมของเราได้เหมือนกันในโหมด Manager นะครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม